สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทั้งหลายครับ มาพอพ่อใหญ่หลอดคือเก่าเนาะครับ มีพ่อใหญ่หลอดสิมาเลาะเบิง วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ นี่นี่แหละครับ เขาครับ เขาเพิ่นว่านแล้วมันวางแรงๆมันออกแน่บ่ออกเลยพี่น้อง ครับ หน้าพ่อใหญ่ทงเพิ่นปั่นกันแท่นพ่อใหญ่ หลอดถ่ายคลิปลงคลิปไปเบิ่งงวดก่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับ นะครับ เลาะเบิ่งพ่อใหญ่ครับ สามเขาหน้าแห้งพี่น้อง นะครับ ใกล้สิแล้วเราบ่ตา
โอ้ยบัว
นี่นะครับเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นสามเขาครับพี่น้อง นะครับ พ่อใหญ่เพิ่นเก่าไม้ซัก ซักหลงที่ละพี่น้องนี่หู้ครับนี่ นี่ ซักหลงเป็นหู้เป็นหู้ไว้เท่ากับเน็บลงสิพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดไว้ทาลูกทาเต้าพี่น้อง งอมงอมจังซี่แหละครับ นะครับ
เฮ็ดจังไดบ้านน่ะบ่
บัวพ่อใหญ่จักสองสามมือพุ่นน่ะ
โอ้ยแห้งย่านฝนนำดิน
เมื่อคืนเฮงเป็นตะตกคักเนาะ
อันเดียว
มืดมามืดมา
คันมาอีกเพ่ได้บ่นี่เฮ็ดยากเด้
โอ้ย
มันเปียกแล้ว
ครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้เฮ็ดทาลูกทาเต้าครับ ดูขนาดพ่อใหญ่นี่พี่น้อง เขาห้อง ไอ ซี ยู ออกมาแล้วยังดูคือเก่าอยู่ครับ รอดตายที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องนี่ นี่ครับ เอากับปากอยู่สิแหละพี่น้อง ไปโลกซุ่มหนาๆบ่มาสามพ่อใหญ่
เอาให้อันด้วยนั่นน่ะมันหักบุกหัวครับ
บ่ โอ้
โอ้ย
คันเฮ็ดให้ก็ให้ก็ให้มันได้เฮ็ดให้นั่นติ
สิไถถิ่มก็เสียหลายเนาะ
มันเดี๋ยวนั้นได้พ่อใหญ่มันบ่ มันบ่ห่างเด้มันพอดีเด้นี่เนาะแม่นบ่ล่ะ
จังว่า สามอุปนาว่า
นี่ซุ่มนี่มันก็ยังออกมานำอยู่เห็นบ่นี่
อืม
นี่ นี่เห็นบ่นี่
สวดอยู่ติ
อืมมันสอดอยู่ตรงนี้เห็นบ่นี่
อืม
นี่แหละครับเขาก็ ไปโลกมากก็มาสามจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาน้ำลงสาติว่านเลี้ยวเบิ่งก็จัง
เออ บ้านล้อมมันเอาเลยบ่มีวงลงมันบูลงมันมันเป็นโถงลงเลย
ย่านมันขาดวะติ
คอใส่
ย่านมันขาดติ
อืม
นี่แหละพี่น้องเพิ่นก็พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แหล้วครับ แล้วนี่ก็มือมืออื่นก็หาแนวเฮ็ดใหม่พี่น้อง อยู่ซื่อบ่เป็นครับ ก็ย่างไปเอาพุ่นแล้วพี่น้องลกกวางไว้อยู่พุ่นครับ นี่แหละครับไม้อาวุธคู่กายเพิ่นพี่น้อง ไว้แต่สักลุงครับ สักจับเป็นหู้ลงที่ละพี่น้องนี่ อันนี้ก็เน็บบับบับบับไปพี่น้อง พ่อหญ้าก็โลกถิ่มไปน้ำพี่น้องสิเด้อ
เฮียนวานบ่น้อมื้อนี้
บ่
ถ้าฝนอีกบ่มันก็ดี
อืม
คุยกับมันอยู่ เดี๋ยว
ว่านว่านนี่บ่
อืม
ไปเล่นน้ำหมู่พ่อใหญ่หมอนตัว
อืม
หมู่พ่อใหญ่หมอนรับแล้วหมู่พ่อใหญ่หมอนลอยนี่จากเบิดว่าซั่น เมื่อขึ้นมาเห็นแต่พ่อใหญ่เหลียวว่าซั่น ตายเด้อนอนดีหลายผมว่าจังซี่ ให้ตัวเขาบ่แก้ส่งแก้เสือออกว่าซั่น นี่นะครับพี่น้อง ก็คุยกับพ่อใหญ่อยู่ที่ละครับ ถ่ายคลิปไปนำก็คุยกับพ่อใหญ่ไปนำครับก็เบิ่งเฒ่า สามเขาไปนำสิพี่น้อง ฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อคืนว่านนี่ครับ
โอ้ยคำซ่านบ่แห้งคักมันน้ำมากบ่เหี่ยว
โอ้ยหล่นทีบเนาะน้ำเนาะ
อันเดียว
แต่ขนาดแห้งๆมันยังมีน้ำอยู่เนาะ
อืม
มันผ่านมาของก็มาแห้งหัวเดียวนี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ
อืม
นะครับ เขากำลังเขียวงามพี่น้องให้นี่ครับ ท้องให้ นี่ครับพ่อใหญ่เพิ่นก็ ทับไปจังซี่ครับ นะครับ พ่อใหญ่เฒ่าก็ซับ แล้วก็ <coughs> นะครับ
ไปหาบักเฮียนนี่ไปไสหรอวะ
เมื่อคนละพ่อใหญ่
มาแต่นา
ครับ
ไปเฮ็ดอิหยัง
ซองเบื้องหน้าจะหาได้ไปวานเขาซั่น
ถ้ายังเด่นมันให้มันกล้ามจักหน่อยบ่
ครับ
มันกล้ามมันสิมันตึมเนาะ <laughs> เขาว่าก็ยังว่าสิถึงมัน ฝนก็ยังว่าสิฮ้อนมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ด
จาก ครับแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อใหญ่หลอดนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องมาเบิ่งครับ ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ